ถ้าเราสีม่วงว่าตายก่อน
ตอนนี้น้องเขากำลังดังนะเว้ย ทวิตเตอร์อะที่แบบแฮชแท็ก
โดนสี
ยังมาหาย
พาให้หน่อยที่ปรากฏปะ
มาหายได้
โอ้
ทำไรอ่ะเอา
แล้วมึงเคยเห็นรูปน้องเขาใส่เสื้อในสีดำ
อุ้ยกระโดดไม่ได้อ่ะ อ๋อ ทางนี้ โอ้โหมีซ้าย โอ้มีสีม่วงโคล่า
ไปมึงไปอยู่โลกใหม่มาปะเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กหาเล่นมากนะเว้ย
สีม่วงโคล่า
หมายถึงให้มึงดูความฮาของน้องเขา
โอ้เขาไปถือแล้ว เมื่อ ซุปเทปอะไรอ่ะ
วันติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยว่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เพิ่งออกจากโรงหนังยังอึ้งอยู่เลยกับฉากในอ่างอาบน้ำ
พี่บีม ทำมาแล้ว
พี่บีมอยู่นี่
อิจฉาผู้ชายที่ได้แช่อ่างอาบน้ำกับน้องวิวอันนี้เพจโอนให้เกินรวมเก้าเต็ม
มีบ้าเดี๋ยวกูดูดูไหน
น้องวิวาคือดาวเด่นของเรื่อง
เนี่ยก็พี่ดูทางนี้
ดูเซ็กซี่แบบไม่ประดิษฐ์
โอ้ย
ก็พี่เข้าไป
อารมณ์หนัง แต่ไม่ชอบนักแสดงอ่ะ
เข้าไป
ประตูเหรอ
อีหานี่อคติเดี๋ยวกูขอด่าแม่ง
เออเข้าประตูไป
พี่เปลี่ยนประตูแล้วนะก็พี่เข้าประตูขาวๆสิ
ก่อน โหชี้กูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเรา
พี่บีมมาแบบนี้แล้วนี่ นี่มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หลานนี้ไม่สนุกเลย
บิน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 
อันนี้เราเราเราโหลดได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
เออเอาเอาเฮ้ย
เอาเว้ย
เราโหลดได้ไหมเอาเฮ้ยเราตาย เราจ้าโลกอ่ะ นี่พี่บีดูนะ พี่บีดูนะหนึ่งสองสาม
พี่บิมไปแล้วเว้ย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 
โอ้เราตายอ่ะ
เอาพี่บิมก็ตายเนี่ย